ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งครับผมกับมหกรรมฟุตบอลช่องสามครับปีนี้ก็ครบรอบห้าสิบสี่ปีแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ เรียกว่ามีงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ของช่องสามก็มีปีละครั้ง
ถูกต้อง
ที่จะมอบความสุขคืนความสุขให้กับแฟนๆ
ครับปีนี้โยกย้ายมาเตะที่สนามศุภ
ใช่แล้วอืม ใช่ครับก็อยากชวนไปดูกันเยอะๆ
ครับผม
เหมือนเป็นงานที่หนุ่มๆรอคอยเหมือนกันนะประจำปีก็จะต้องแบบ
มีเสียงเหมือนรอคอยมากกว่า
จริงๆจริงๆเราก็รอคอยแต่เราก็อยากจะให้แดดมันร่มๆสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าทุกครั้งที่เราไปเนี่ยสิ่งที่เราแบบ happy เลยคือแฟนคลับของพวกเราแบบไปนั่งเชียร์แล้วแบบว่าโอ้โหแบบตากแดดแต่ก็ยังคงสู้ไปกับพวกเรา
ใช่ คืออันนี้เป็นเรื่องจริงไม่แบบไม่ได้แบบไม่ได้แบบดึงดราม่าดึงแบบดึงซึ้งนะแต่ว่าเราร้อนจริงอ่ะแต่ว่าแฟนคลับร้อนกว่าเราอีกแต่เขา
อันนี้แบบ ใช่ใช่ ใช่มองขึ้นไปแล้วแบบโอ้โหแบบ
เขาเขาเขาก็
เข้ามาในเมือง
นี่คือกำลังสำคัญเลยของพวกเรา
ยังอยู่ ใช่
คือปีนี้มันวิ่งไม่ไหวจนต้องมีตัวช่วยกันเหรอ
เอาแน่นอน
เอ้าใช่สิ
มันก็ไม่ไหวอยู่แล้วผม
เราจะลงกี่นาทีอะคิดคิดว่าจะลงกี่นาที
เขาคือเขาคือกัปตันรุ่นหนุ่มเราคือกัปตันรุ่นโตแล้ว
อ่า
ตัวแล้ว
อืม
คิดว่าจะลงได้กี่นาทีเต็มที่
หรือว่ามี วีลแชร์วีลแชร์มีไหมหรือว่ายังไง
ต้องการคนเข็นด้วย
อ่า
อะไรโยนอะไรมา
เฮ้ยเราเราก็เราก็ยังพอไหวแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวเราจะไม่แสดงอาการแต่เราจะรีบเปลี่ยนตัวเลย
ถูกต้องมีน้อง
เราก็ เราก็ทำเป็นแอคเหมือนแบบว่าออกไปจัดทีม
ๆถูกต้อง
จริงๆแล้วให้น้องๆไปเล่น
อ๋อนี่ปีนี้มีผู้ช่วยด้วย
ไม่ใช่ผู้ช่วยนี่เป็นกัปตัน
นี่เป็นกัปตัน
กัปตันเลยเหรอ
กัปตันวัยหนุ่ม
กัปตันรุ่นหนุ่ม
ตันสอง
จูเนียร์เหรอ
กัปตันวัยหนุ่ม
กัปตันวัยหนุ่ม
ซึ่งก็ลงตั้งแต่ห้านาทีแรก
อ่ายังไง ดีแรก
ใช่
คุมไปถึงนาทีที่เก้าสิบเลย
เขาลงเขาต้องลงก่อนเลยกับคู่กันเลย
สิบห้า
คือต้องลงต้องลงต้องลงเลย
ได้
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะพูดพูดถึงถูกใจไหมแบบผู้ช่วยของเราแต่ละคน
อ่ากัปตันกัปตันจูเนียร์เข้ามาคู่กันหน่อย
เออคุณไปคุณตัวชันหน่อยเข้ามาหน่อย
เออเข้ามาเออ
ไม่แบบว่าพี่เกดพี่เกดถูกใจไหมได้กลับมา
เป็นยังไงได้คนนี้มา
ถูกใจเพราะว่าผมผมเคยเตะบอลเขานิดเดียวเองแล้วก็ปีที่แล้วคุณคุณเดียว
ตอนนิดเดียวเอง
ก็นิดเดียวเองแต่ว่าปีนี้
ไปหยุดทำไมอ่ะ
เราได้อยู่ด้วยกันไง
อ่าอ่าใช่จะได้อ่าโอเค
เราจะได้เล่นด้วยกันเยอะขึ้นเออ
อ่ะ
ครับ
แล้วแล้วพี่บอยนะถูกใจไหมฮะถูกใจไหม
ถูกใจ
ถูกใจเก้าพูดดีๆไป
อ่า
ถูกใจครับถูกใจฮะ อ่าเฮ้ยบังคับเหรอ
เออเป็นไงบ้างหนักใจไหมหนักใจมันต้องแบบเออมันรับหน้าที่เป็นกัปตันด้วย
เออ
หนักใจนะครับเพราะเอาจริงเอาจริงมันมันค่อนข้างไวมากๆสำหรับผมสองคนเพราะเอาจริงเรามีโอกาสได้เตะบอลช่องแค่ปีเดียวเองก่อนหน้านี้แต่กลายว่าปีต่อมาเราต้องการมาเป็นแบบรองกัปตันเลย
อ่า
อ่าแต่
ก็ค่อนข้างกดดัน
อยากให้น้องๆสองคนแบบอุ่นใจได้เลยถ้าเกิดไม่มีน้องๆสองคนเนี่ย
ครับ
อ่า
ก็อาจจะไม่มีคนกรี๊ดเลยก็ได้
ไม่ครับพี่
เราพึ่งจะพึ่งแค่พี่
ไม่จะพึ่งพึ่งบารมีน้องๆ
พึ่งนะใช่พี่แล้วก็ขอขอบคุณครับ
ไม่ก็คือปีหน้าต้องเป็นกัปตันหนึ่งแล้วก็สองคนนี้ไม่ไม่ไหวแล้ว
ปีหน้าเดี๋ยวพี่จะคอยสนับสนุนอยู่ข้างๆแต่เราเป็นกัปตันไปเลย
อ่าเดี๋ยวปีนี้เรียนเรียนรู้งานไปก่อน
เออเรียนรู้งานเรียนรู้งาน
ยุทธศาสตร์ของทีมเราคืออะไรคะคุณเกศ
ปีนี้อย่างที่บอกว่าผมอยากได้ นักแสดงที่ฟิตฟิตอึดๆหน่อยเพราะว่าแดดมันแรงปีนี้
ครับ
เราก็ต้องช่วยกันวิ่งนิดนึงเพราะว่า พวกผมเองอาจจะวิ่งได้แค่แป๊บเดียว
อ่า
ใช่
ครับ
ทีมบอยทีมบอยยังไงบ้าง
เหมือนทุกปีของผมเป็น
แพ้ทุกปี
สายนวดเน้นผ่อนคลาย
อ่า
ทุกปี
สีนี่
ทุกปีครับบอกแล้วครับยืนยันได้ว่า
ใช่เพราะเพราะปีที่แล้วผมก็อยู่ทีมกับพี่บอย
ปีที่แล้วถ้าเกิดไปถึงเร็วปั๊บเจอบอยมาก่อนแล้ว
ต้องนวดสีฟ้าสปาแอนด์รีแลกซ์นะครับผม
ไม่เน้นไม่เน้นผลการแข่งขัน
เน้นคอนเทนต์นะครับผมเน้นเข้ารอบไม่เน้นเข้ารอบ
ครับผม
อยากให้พี่บอยพูดเลยว่าเราปีนี้เราจะชนะ
ในเกม
คิดดีๆนะ
พูดยากพูดยากพูดยาก
ในเกมเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่จุดโทษเราชนะแน่นอน
พูดยาก อ่า
แต่พอนับคะแนนรวมนะ
กดดันครับ
กดดันตรงไหนที่บอยพูดเมื่อกี้
กดดันหัวหน้าทีม
กดดันที่กดดันทุกอย่างที่พี่บอยพูดเลยฮะว่าต้องชนะหมดเลย
เออ เออ
ชนะอยู่แล้ว
แต่ผมจะพยายามทำเต็มที่ฮะ
เออ
รับรองไม่ผิดหวังแฟนๆแน่นอน
ครับ
คุณเกตกังวลอะไรกับทีมนู้นไหมหรือว่าเขามีตัวเก่งหรือเขามีตัวแบบว่าตัวยิงไหมหรือว่า
ทีมนู้นเหรอ
อ่ากลัวอะไร
ทีมนู้น
ไม่กังวลไม่ไม่กลัวเลยไม่
เขาไหม
เขาอยู่ตรงนี้ให้เกียรติเขาบ้าง
กลัวอะไรเลย อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
ทีมนั้นน่ะถ้าเกิดว่ายังมีคนไม่มาอีกหลายคนนะ
ใช่
ที่ที่วันนี้ไม่ได้จับฉลากไม่มาแล้วก็ฟิตฟิตอีกหลายคนเลยอ่า
แต่ทีมเรามีเด่นคุณนะ
อ๋อเอาไปไหมเอาไหม เอาเด็กคุณไปสีฟ้าไหม
ถ้าเกิดเท่าที่มีอยู่ก็เหนื่อยอยู่แล้วอย่างเช่นป๊อปถากูลก็เหนื่อยอยู่แล้วอย่าเอาเด่นคุณมาเลย
บอยแลกกับอเล็กแลกกับอเล็ก
อเล็กอเล็กเดช
อเล็กเดชอีก
อะไรอะไร โอ้โหย
เหนื่อยใจวันนี้วันนี้ที่ไม่มานี่ไม่ได้ติดภารกิจอะไรนะ
ยังไง
บินมาจากยุโรป
เออ
ไปเล่นสกีมาเล่นสโนว์บอร์ดมาไม่แล้วไม่ใช่ลงเครื่องเย็นๆนะ
ใช่ ใช่ เออ
ลงเครื่องเที่ยง
เออแต่ไม่มา
แจ้งช่องไม่ไหว
เอาไม่มีสปิริตเหรอสปิริตไม่มี แต่ว่าเขายกว่าทีมเราเป็นทีมคลั่งรักเพราะแต่ละคนที่
เออ
list มาห้าคนแรกคือคลั่งรักหมดเลยนะ
ใครใครบ้างใครบ้างนะ
บอย
บอยเจมส์จี
นายเจมส์จี
นาย
พัท
อเล็ก
อเล็ก
โอ้โห
ก็อเล็กอะเนาะ
เออก็ต้อง
ไม่หมายถึงเราก็คลั่งรัก
ไม่ไม่ทั้งทีมอะเขายกให้ทีมเราเป็นทีมข้างรัก
ทีมผมก็ข้างรักอยู่แล้วเพราะว่าทีมเขากัปตันเขาไม่ค่อยข้างก็เลยไม่มีไง
เออที่ผมข้างที่ผมคลั่งไคล้
ยังไงข้างใครยังไง
อ๋อเน้นข้างไทย
ชอบชอบชอบ มาถูกทางแล้วครับ
ข้างรักก็ไม่ได้อย่างนั้นหรอกมันมารวมตัวพอดีมีใครนะผม
มา
นาย
น้องเขาชอบน้องเขาชอบ
อเล็ก
เจมส์จี
อ๋อเจมจี
เจมส์จี
มีแฟนหมดเลย
เจมจีข้างไหมทำจริงข้างไหม
โอ้โห ถามว่าข้างแค่ไหนดีกว่า
ไม่ต้องตอบหรอกว่าไม่ต้องตอบว่าข้างหรือไม่ข้างแค่ตอบว่าโอ้โห
เออ
น่ารักน่ารักน้องชาย
โอเคโอเค
ไม่เก่งหรอก
ยอมยอมยอม
ไม่เป็นไรข้างใครก็พอ
อ่ะฝากหน่อย
ฝากเลยฝากเลยครับปีนี้เจอกันที่ไหนยังไง
ให้น้องๆฝากโอเค
อ่ะกัปตันกับอากัปตัน
ได้ครับผม
ลองก่อนลองลองก่อน
เออ
ก็ฝากพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับผมใครนะครับที่เป็นแฟนคลับช่องสามนะครับผมอยากไปร่วมสนุกกันนะครับก็สามารถไปเจอกันได้ที่สนามศุภชลาศัย
ใช่
วันที่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
มีนาคมนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปเจอกันเยอะๆด้วยนะครับ
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากให้พี่ๆน้องๆนักแสดงทุกคนเนี่ยเตรียมตัวกันให้พร้อมครับผมแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนเนี่ยเตรียมร่างกายกันให้พร้อมเราจะไปสนุกด้วยกันครับผมวันที่ยี่สิบสามมีนาคม
อ่า ใช่ ครับ ใช่ครับ
ครับ
ครับก็เอ่อเหมือนเดิมทุกปีครับผมดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมก็ติดตามข่าวสารทางช่องสามให้ดีนะฮะว่าจะมีการแจกบัตรเมื่อไหร่ที่ไหนยังไง
วันที่เก้ามีนาสเฟียร์ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
มีแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งก็คือวันที่
เก้ามีนา
เก้า มีนาคมที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับผมไปรับบัตรกันได้ครับผมแจกฟรีนะครับรวมถึงถ้าวันนั้นใครไม่ว่างไปไปหน้างานเลยนะฮะมีกิจกรรมแจกบัตรกันครับผม
อ่า ใช่ครับก็มาสนุกกับพวกเราครับแล้วก็เอาความสุขกลับบ้านไปครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ